สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องของเราอีกครั้งนั่นก็คือจิ้นให้รู้ดูให้ฟินนั่นเอง ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับช่วงปันใจไปจีน เป็นช่วงใหม่นะคะ ซึ่งเราก็เพิ่งคิดวันนี้นี่แหละ แล้วก็อยากจะมาพูดเกี่ยวกับเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งนะคะ ที่เราเนี่ยตั้งตารอนะ แล้ววันนี้เขาก็เปิดกล้องแล้ว เราก็เลยอยากจะมาเอ่อรีวิวให้ทุกคนฟังแล้วก็รอติดตามกันนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะ on ตอนไหน แต่ว่า นักแสดงในเรื่องนี้ก็คือทำให้เราอยากติดตามนั่นก็คือเย่จ๋ายนั่นเองนั่นคือจ๋ายเซียวเหวินนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นอดีตของเอ่อบอยแบนด์ของวง Rise นั่นเองนะคะ ก็เราก็รอคอยมานานเนาะในวันนี้ก็ confirm แล้วว่าเขาได้เล่นจริงๆนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นนวนิยายแนว boy love นะคะ มีชื่อเรื่องว่าสวรรค์ประทานพรนั่นเอง แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆนะคะ ด้วยความที่เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นแนวเอ่อ บี แอล เนาะ แล้วก็เป็นนิยายที่ มีคอนเซปต์ก็คือเหมือนกับว่าคนที่เขียนเรื่องนี้เนี่ยก็คือคนที่เขียนนิยาย เอ่อของปรมาจารย์ลัทธิมารนะคะ ซึ่งเป็นนิยายที่ดังมากแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ดังมากๆนะคะ ซึ่งไม่ต้อง ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าความปังมันจะแบบว่าขนาดไหนเนาะ เราก็แบบรอคอยเนาะ ด้วยความที่แบบว่า ทุกอย่างมันแบบว่า น่าสนใจไปหมดนะทุกคน แล้วก็เราจะมาเอ่อแนะนำนะคะ คนที่เล่นเรื่องนี้กันดีกว่า ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเราจะออกชื่อเขาถูกไหมนะ เดี๋ยวเราจะเปิดเอ่อ แปลภาษาเลยดีกว่า เพื่อแบบว่าความแบบ ความแบบ ให้มันใกล้เคียงที่สุดเนาะ นักแสดงที่เอ่อเล่นเป็นพระเอกนะคะ มีชื่อว่า
张令和。
จางลิ่นเหอ อ่า ถ้าเราออกเสียงไม่ผิดนะ ชื่อจางลิ่นเหอ แล้วก็กับยายจ๋ายนั่นเองก็คือจ๋ายเซียวเหวินนะคะ ประกบคู่กันในเรื่องสวรรค์ประทานพรนะคะ เป็นเวอร์ชันซีรีส์เนาะ ซึ่งเราก็บอกไปอยู่แล้วแหละว่า เอ่อ คนที่เป็นนักเขียนเรื่องนี้เนี่ย คือเป็นคนที่เคยเขียนเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารมาก่อน ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ เป็นที่นิยมมากทั้งตัวซีรีส์แล้วก็นวนิยายเลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเท่าที่เราเห็นมานะ เหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะมีเวอร์ชั่นของอนิเมะเนี่ยใน เอ่อ Netflix นะ แล้วก็มีอีก มีอีก มีอีก เวอร์ชันหนึ่ง แต่เราไม่รู้ว่า เอ่อ เล่นในไหนนะ แล้วก็เป็นเรื่องราว เอ่อ แนวโรแมนติกแฟนตาซีนะทุกคน ที่นำทัพความฟินมาโดยพระเอกของเราก็คือ ถ้าเรา ถ้าเราอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวเราจะ ออกเสียงให้ถูกนะ ด้วยการ ให้ระบบช่วยออกนั่นเอง <laughs> อ่ะพระเอกก็ชื่อว่าว่างเฉินเป็นพระเอกนะคะเป็นราชาปีศาจแล้วก็นายเอกของเราก็คือชื่อว่าซีเหลียนซีเหลียนนะเป็นนายเอกเทพเซียนนะคะโบราณแล้วก็โลกสวยมากเอ่อเทพเซียนเทพเซียนโลกสวยนะแต่มีกลิ่นดราม่าที่หนักหน่วงนะคะแล้วก็มีความยากลำบากในการที่แบบว่าจะเป็นไปได้ที่จะมาแบบว่าพบเจออะไรอย่างนี้กันนะเนาะซึ่งนักเขียนคนนี้เนี่ยก็ดำเนินรอยเรื่องตามปรมาจารย์ลัทธิมารเลยโดยผู้กำกับก็ยังเป็นคนเดิมนะคะเป็นคนที่เอ่อสร้างเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารนั่นเองก็ถูกแบบว่าวางชัดเจนว่าเป็นแนวมิตรภาพลูกผู้ชายนะคะอือฮึถือว่าเป็นความท้าทายของนักเขียนบทแล้วก็ผู้กำกับแล้วก็รวมไปถึงนักแสดงมากๆเลยเนาะแล้วก็ประเด็นที่คู่นี้เนี่ยฮอสนะคะก็ตั้งแต่ประกาศทำซีรีส์ก็คือเหล่าแฟนคลับทุกคนเนี่ยก็ติดตามแล้วก็จับตามองตั้งแต่ตอน cast เนาะแล้วก็ตั้งแต่เออเขาเรียกว่าอะไรอะไปซ้อมอะเราไม่แน่ใจว่าซ้อมอันไหนก่อนจะมีซ้อมแบบว่าคิวบูแล้วก็ซ้อมแบบอ่านบทนะคะก็เขาติดตามตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละโอเคแล้วก็น่าจะเออเราไม่แน่ใจว่าจะออนตอนไหนเนาะแต่ว่าเราจะมาดูประวัติคร่าวๆของทั้งคู่กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาน่าจะทำแบบใช้เวลานานนะทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นซีรีส์ที่ฟอร์มยักษ์อยู่นะในความรู้สึกเราหมายถึงว่าน่าจะใช้เวลาเตรียมตัวแล้วก็รอแบบว่ารอวางแผนอะไรอย่างเงี้ยนานอยู่นะตอนแรกเราก็จะมารู้จักประวัติของเยจ๋ายกันก่อนนะเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าจ๋ายเนี่ยคือเป็นอดีตบอยแบนด์ของวงไรนั่นเองนะคะแต่เรายังไม่รู้ประวัติอย่างอื่นเนาะถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราอ่านผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะทุกคนชื่อจ๋ายเซียวเหวินนะคะวันเกิดวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเป็นเมนโวคอลนั่นเองนะคะส่วนคนที่เล่นเป็นพระเอกชื่อจางหลิงเฮ่อนะคะเกิดวันที่สามสิบธันวาคมคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดหรือว่าพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนั่นเองก็เกิดปีเดียวกับเรานะทุกคนอายุเท่ากันนะคะปีนี้ก็ยี่สิบสามเนาะจะเข้ายี่สิบสี่เดือนตุลาของเรานะไม่ใช่ของเขา <laughs> โอเคจบการศึกษาเอกวิศวกรรมไฟฟ้านะคะก็เป็นนักแสดงที่แสดงมาหลายเรื่องแล้วแหละเหมือนเราจะเคยเห็นเขาที่เล่นกับลั่วๆด้วยเนาะก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็เราไม่แน่ใจว่าจะออนตอนไหนนะทุกคนแต่ว่ายังไงก็ฝากไปติดตามทั้งคู่ด้วยนะคะรับรองว่าต้องสนุกมากๆแน่ๆหรือใครจะเข้าไปดูเอ่ออนิเมะก่อนนะคะก็ก็ไปดูอนิเมะกันก่อนนะคะแล้วก็รอติดตามซีรีส์นะคะไม่รู้ว่าจะออนตอนไหนเนาะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับเรื่องสวรรค์ประทานพรนะคะแล้วก็เห็นว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อเรื่องด้วยนะแต่เรายังไม่แน่ใจว่าจะเป็นชื่ออะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ช่องของเราด้วยนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้เลยค่ะ บ๊ายบาย